สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจากโรงเรียนสตรีระนอง หนูเด็กหญิงสุพิชยาอุณหศิริกุลค่ะ
หนูเด็กหญิงยานิสาบุญเมืองค่ะ
หนูเด็กหญิงกัญญาภัค ปิยะนงโรจน์ค่ะ
วันนี้พวกเราขอมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า โครงงานวิทยาศาสตร์ ผลของ บี เอ และน้ำตาลซูโครสต่อการขยายพันธุ์กระชายในสภาพปลอดเชื้อ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ที่มาและความสำคัญ กระชายมีสรรพคุณในการบำรุงกำลัง แก้ปวดข้อ แก้วิงเวียน แน่นหน้าอก แก้แผลในปาก แก้ฝี มีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันอาการเจ็บป่วย กระชายมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งพบได้ที่เหง้าของกระชายคือ แคลเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามินต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ดังนั้นการวิจัยในครั้งนี้จึงศึกษาการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกระชาย เพื่อเป็นการขยายพันธุ์กระชายให้เพียงพอต่อความต้องการ โดยการโดยการทำโครงงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาผลของฮอร์โมน บี เอ ในอาหารสูตร เอ็ม เอส ต่อการเพิ่มจำนวนยอดของชิ้นส่วนต้นกระชาย และศึกษาผลของน้ำตาลซูโครสในอาหารสูตร เอ็ม เอส ต่อการทำให้เกิดรากของต้นกระชายค่ะ นี่จะเป็นภาพชิ้นส่วนพืชเริ่มต้นนะคะ การทดลองที่หนึ่ง ศึกษาผลของฮอร์โมน บี เอ ในอาหารสูตร เอ็ม เอส ต่อการเพิ่มจำนวนยอดของชิ้นส่วนกระชาย นี่จะเป็นปริมาณสารที่จะต้องใช้ในการทดลองที่หนึ่งค่ะ วิธีการดำเนินการทดลอง ขั้นตอนแรก คัดเลือกชิ้นส่วนเนื้อเยื่อกระชายที่ปลอดเชื้อ ตัดแต่งให้เหลือเนื้อเยื่อเจริญขนาด หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขั้นตอนถัดไปย้ายลงบนอาหารสูตร เอ็ม เอส ที่เติมฮอร์โมน บี เอ ความเข้มข้นต่างๆที่เตรียมไว้ ขวดละหนึ่งชิ้น จำนวนสูตรละสิบขวด ขั้นตอนสุดท้ายนำไปเก็บไว้ในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเป็นเวลาหกสัปดาห์และบันทึกผลการทดลองค่ะ
จากผลการทดลองพบว่า อาหารสูตร เอ็ม เอส บวก บี เอ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร ส่งผลให้ต้นอ่อนกระชายมีจำนวนรากเฉลี่ยสูงสุดคือ แปดจุดแปดแปด ราก อาหารสูตร เอ็ม เอส บวก บี เอ ห้า มิลลิกรัมต่อลิตร ส่งผลให้ต้นอ่อนกระชายมีจำนวนยอดเฉลี่ยสูงสุดคือ ห้าจุดเจ็ดห้า ยอด และอาหารสูตร เอ็ม เอส บวก บี เอ สอง มิลลิกรัมต่อลิตร ส่งผลให้ต้นอ่อนกระชายมีจำนวนใบเฉลี่ยสูงสุดคือ สามจุดแปดแปด ใบ นี่ก็จะเป็นภาพแสดงการเจริญเติบโตของต้นกระชายที่เพาะเลี้ยงบนอาหารสูตรต่างๆ ในการทดลองที่หนึ่งเป็นเวลา หก สัปดาห์ค่ะ จากการศึกษาพบว่า บี เอ เป็นสารกลุ่มไซโตไคนิน สามารถส่งเสริมและชักนำให้เนื้อเยื่อแบ่งเซลล์รวมทั้งการเกิดตาข้าง ส่งผลให้เกิดการสร้างยอดจำนวนมาก ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้การเจริญเติบโตของ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้การเจริญเติบโตของใบและรากลดลง เพราะธาตุอาหารต่างๆถูกนำไปใช้ในการสร้างยอดที่เกิดใหม่แทน อย่างไรก็ตาม เมื่อเพิ่มระดับความเข้มข้นของ บี เอ สูงขึ้น อาจจะไปรบกวนระดับของไซโตไคนินภายในเนื้อเยื่อพืชมากจนเกินไป จนเกิดการยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นกระชาย ต่อไปขอเชิญพบกับการทดลองที่สองค่ะ
การทดลองที่สอง ศึกษาผลของน้ำตาลซูโครสในอาหารสูตร เอ็ม เอส ต่อการเกิดรากของต้นกระชาย นี่ก็จะเป็นปริมาณสารที่ต้องใช้ในการทดลองที่สองค่ะ วิธีดำเนินการทดลอง เริ่มจากคัดเลือกชิ้นส่วนกระชายที่ปลอดเชื้อตัดแต่งให้เหลือเฉพาะส่วนยอดที่มีเนื้อเยื่อเจริญขนาด หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หลังจากนั้นย้ายลงบนอาหารสูตร เอ็ม เอส ที่เติมน้ำตาลซูโครสความเข้มข้นต่างๆที่เตรียมไว้ขวดละหนึ่งชิ้นจำนวนสูตรละสิบขวดค่ะ และนำไปเก็บไว้ในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเป็นเวลา หก สัปดาห์ และบันทึกผลการทดลอง ผลการทดลองจากการทดลองพบว่าอาหารสูตร เอ็ม เอส บวกซูโครส ยี่สิบ กรัมต่อลิตร ส่งผลให้ต้นกระชายมีจำนวนใบเฉลี่ยและจำนวนใบต่อยอดเฉลี่ยมากที่สุด อาหารสูตร เอ็ม เอส บวกซูโครส สามสิบ กรัมต่อลิตร ส่งผลให้ต้นกระชายมีจำนวนยอดเฉลี่ยมากที่สุด สำหรับอาหารสูตร เอ็ม เอส บวกซูโครส ห้าสิบ กรัมต่อลิตร ส่งผลให้ต้นกระชายมีความยาวรากเฉลี่ย ความสูงลำต้นเฉลี่ย และจำนวนรากเฉลี่ยมากที่สุด นี่ก็จะเป็นภาพแสดงการเจริญเติบโตของต้นกระชายที่เพาะเลี้ยงบนอาหารสูตร ต่างๆ ในการทดลองที่สองเป็นเวลา หก สัปดาห์ค่ะ โดยการเพิ่มปริมาณน้ำตาลซูโครสในอาหารมีผลอย่างมากต่อการ เจริญของส่วนที่เป็นหัวสะสมอาหารของพืช ซึ่งเป็นลักษณะลำต้นใต้ดินที่สามารถพบได้ในต้นกระชาย ส่วนลักษณะใบมีแนวโน้มที่จะมีสีเขียวลดลงถ้าเพิ่มปริมาณน้ำตาลค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากการลดลงของค่า water potential ในอาหารที่เพาะเลี้ยงทำให้เกิดสภาวะเครียด ส่งผลให้ใบเข้าสู่ระยะชราภาพเร็วขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ